ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้เราก็ได้เริ่มงาน เทลูกรังครับเราเริ่มเทแล้วครับ โอ้ ทางบดไว้รอบหนึ่งแล้วเด้นี่ เพราะว่าหมู่เพิ่นพากันไปกินข้าวครับ ผมก็เลยบดไว้ท่ารอบหนึ่งแล้วก็ได้มาแค่คนละบ่จักเที่ยวก็ ทางก็เริ่มนี่แล้วเดี๋ยวจะบดไปอีกครับโอ้เราสิเข้าไปทางในพู้นครับ มื้อนี้เป็นการเริ่มปูลูกรังแล้วนะ ถ้าปูลูกรังถ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกมื้ออื่นมื้อก็น่าสิแล้วครับ คนขับบ่พอครับ กลับมาก็ซอยบดแกทุกมื้อแหละครับ เอารถบดซอยแกทุกมื้อมื้อละนิดมื้อละหน่อย เออหม้องใดพอบดเราก็บดไป โอ้เดี๋ยวเราเอาไปบดข้างในพู้นครับเพราะว่า หม้องใดเทออกมาแล้วเราก็สิบดออกมานำก้นเรื่อยๆครับ ค่อยๆไปครับกิ้งแรงบ่ได้ครับที่โตนมัน โอ้ยกิ้งไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย มันทรงอยากเลี้ยวยากจักหน่อยครับมันก็เลยไปไวบ่ได้นี่ย้านมันร่วงลง ลงอะหม้องเลิกๆจั่งซี้ มันร่วงลงมันยากเด้ครับเอาบ่ทันเดะ เลิกแล้วครับบ่กล้าไปใกล้ปานใดเดะ ย้านปีนท้องครับ จ๊ะเอ๋ เลิกเติบอยู่เดะพี่น้องนั่นๆๆเห็นบ่คันมันได้ไปมันน่ะไปจั่งซี้ตั่ว เลี้ยวคืนบ่อยากคืนปานใดเดะนี่ แต่ว่าหม้องนี้แน่นดีแรงครับหม้องหม้องที่ว่ามันเคยขาด ผมสิบ่อธิบายเรื่องท่ออีกแล้วนะครับเพราะว่าเว้าไปหลายรอบแล้วเพราะว่า เว้าไปคือเก่าครับบางคนก็บอกถ้าบ่ใส่ท่อบ่จบ ก็เนาะ คือจั่งว่าล่ะครับ งานของเราคือปูลูกรังครับ งานท่อนี่สิมีอีกผู้หนึ่งอีกทีมงานหนึ่งมาเฮ็ดครับเพราะว่างบมันคนละอย่างคนละอัน ก็บ่อธิบายต่อแล้วครับการเว้า ตอนนี้คือมีหน้าที่ปูลูกรังปูไปครับ ระยะทางหนึ่งกิโลแปดขีดนะครับ โลแปดขีดครับพี่น้องบ่ฮอดสองโล เนี่ยเบิ่งว่านี่ เลิกบ่ซั่น ถ้าเธอมันปีนลงไปจะไวจังได เบิ่งนี่ โอ้ยปลาเราเทลูกลังมาจากข้างในครับเดี๋ยวเราจะเอารถบดลงไปหาปลาอยู่ข้างในก่อน ภาพบรรยากาศประมาณนี้ครับ โอ้ เบิ่งมันไปเบิ่งมันไปบัดมันไปมันก็ไปจังซี่ล่ะนี่ ไป นี่ครับ ที่เราถ่ายมาเมื่อกี้จากตรงนู้น ก็บดเข้ามาเดี๋ยวป๋าแกเอารถเกรดเดอร์ออกไปเกตข้างนอกเกตทางให้หกล้ออยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งจุดสิ้นสุดของเราครับ นี่เลย เขาสิ้นสุดมองนี้ครับนี่เดี๋ยวพาเบิ่ง มองตรงโกบกสีดานะครับพี่น้อง เออ นี่ครับจุดสิ้นสุดของเราคือตรง ต้นต้นฝรั่งนะฮะหรือว่าต้นบักสีดานะพี่น้องนะ นี่ครับจุดสิ้นสุดของเราก็คือหมองนี้ครับเพราะว่าเพิ่นวัดมาให้แค่ฮอดหมองนี้ครับนี่ กลับขึ้นครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่แล้ว ต้องบดไว้ครับย่านฝนตกมามันสิยาก อย่างน้อยเราได้บดไว้มันก็เหยียบแน่นไว้มันดีเด้ เดี๋ยวให้ปลาเรามา ลูบๆค้ำๆอยู่นี่ก็แจ๋วแล้วครับ จั่งซี้แหล้วพี่น้องเอ้ย มาเล่นนำเพิ่นก็เฮ็ดจั่งใด คนมันบ่พอขับรถก็ขับไปเลาเล่นอยู่นี่แหล้ว นี่ก็อยู่ซื่อๆครับ ไปครับ โอ้ ทางนี้บ่ถนัดครับต้องทางนี้ โอ้ยกิ้งเล่นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เหยียบเอาขอบไว้เราจักหน่อยครับเดี๋ยวหาเทื่อเรารถเกียรมาแต่งเพราะว่ามันต้องได้แต่งอีกแล้วแต่ว่าผมเหยียบไว้ซื่อๆครับ บดไว้ซื่อๆ เอ้ย ถอยหลังเอาเดี๋ยวเอาบดขึ้นไปทางเทิงครับ ไปครับ จากจุดสิ้นสุดนะครับทางนี้ อ่าก็จะโบดเหยียบเลนไปพี่น้อง เดี๋ยวไปให้เรามากก็ให้อีกมึงลงมามันคือว่าโบดไว้วายแล้วหอมหัวก็อีก เออเบิ่งเบิ่งบัดมันไปแล้วมันไปเรื่อยๆบ้านี่เลี้ยวว่าอยากขึ้นเลยพี่น้อง นักล่ะครับอยู่ที่หักไว้ไว้ เหยียบไปเลย ยิงไปเรื่อยๆเอา โอ้โห โอ้ จอดเลยครับ เอาเราไป เอา บอกแม่งมาไปเกียดทั้งนอกครับ จอดรถบุดไว้เอาไปเอารถไถไปเอา ฮึ อย่าว่าดึงกุญแจไปนำเด้อนี่เรานี่ รถไถไปเราแรงครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดันดันดินขาเพื่อนครับ เขาไปล่มกองไว้ล่มกองไว้ครับเดี๋ยวแกเอาแมงมามาเกตเอง ล่มกองอย่างเดียวเขา สุดตรงนี้ครับผมก็กำลังได้เข้ามานี่แหละมองมองสุดมองสุดเขตทางเขาเพราะว่าผมกับบ่ทันเคยเข้ามาเพื่อนกำลังได้เข้ามามื้อนี้แหละครับนี่รอบนี้แหละ ไปเลยเฮาไปหาลมกองข้างหน้าของเฮา ลมกองไว้ทาเราครับเดี๋ยวเรามาก็จังให้เรามาแต่งเอานะครับ บรรยากาศบ่น่าไว้ใจครับค่ำมานี่มืดมาเลย บ่เฮ็ดก็ถูกให้ครับเฮ็ดบ่ถูกใจก็ถูกให้ <laughs> แต่เราจงทำใจ ว่าจังใดก็ถูกให้คือเก่า เอาเดี๋ยว ผมเกตนี่ให้เพิ่นจะเข้าครับบ่สามารถถือกล้องนำเกตนำได้ครับผม ปลามาแล้ววะ ไม่ได้ทางหน้า ทางหน้าไปเลยกินแล้วเรียบร้อย ตุ้มขึ้นไปเลย
นี่หนู เฮ้ย จอดได้ยัง
ห้องใจไปยังแท้
ไป นั่นไปห้องไปเลยเนี่ยนั่น
แม่นบ่
หรือก็ไปห้องอยู่ข้ามอง
เป็นไงลูกน้องกรีดว่าบ่ผ่านวะ เจ้าลองย่องให้เบิ่งดู
โอ้ย
บ่เจ้าเจ้าย่องจังหน่อยแหมเจ้าเจ้า
กูละสี่ห้า แต่บ่ว่ากูได้กินเรียบร้อยกาแฟแล้วกูด่าแม่มันละพวกพวกนี้
เจ้าก็ย่องข่อยให้เขาเจ้าฟังแหน่
เกลียดไปไปเกลียด แล้วไล่ไปพุ่นทางยังแคบแคบ
เออ
ทางกว้างบ่เข้าได้แค่นี้
บ่ผ่านครับว่า
บ่ผ่านเลย
ว่าสิให้ย่องจังหน่อยบ่ได้ย่องเลย
มันไปจับกันพวกกัน เอฟซีเขาด่าว่าให้ คนไทยนะไปขับเองเนี่ย
<laughs> โอ้ตายว่าสิให้ย่องแน่แล้วบ่ได้ย่องเลยครับถึกให้ตืมข่อยบอกแล้วเฮ็ดก็ถึกด่าบ่เฮ็ดก็ถึกด่า สู้เฮาเฮ็ดแล้วแล้วด่านำเฮานำกุนก็บ่เป็นหยังครับดีกว่าอยู่ซื่อๆแล้วถึกให้
เออ เออ
เออ
เกียบแพ้แต่แต่กูห้องเนี่ยกัน
เออเออเออถึกเขาเหยียบใส่ขึ้นอ่ะ
ไปไปอย่าไป เฮ้ย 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 โอ้ยไปเลย
เรียบร้อย กูดำ ได้ไหยางงามครับ นี่ครับปาดได้ลงกลางอย่างเดียวเลยครับนี่
เกียรหลายกูก็เริ่มวิธีเกียรอะไรเบา
เกียดอะไรกันลืมไปที่เกียด นี่ครับ เดี๋ยวรูปตะกลางครับเอาแต่ใส่กลาง เพราะว่าย่ำนั่นมันกะ เราว่ากรีดง่ายครับที่หลัง เมื่อเกียดน้ำกลนเราว่ามันไม่ติดง่าย โอ้คือเกียดสูงแถวเบา นี่ครับแกใช้ ดันได้แบบนี้เลย ลมมองกลางอย่างเดียวทั้งขอบแกว่าเดี๋ยวแกเอาแมงมากรีดออกมันจังเฮ็ดง่ายครับ อันนี้เขาก็บ่ฮู้นำเราเขาบ่ได้ขับรถเกียร์เดินนำเราอะ ไม่รู้ละ เฮ็ดไปพี่น้องใส่จับใส่ใบเราหน่อยๆ ใครกว่านั่งตาเหลี่ยมเมาๆให้เราด่าดิ ตรวจอย่างเดียวครับพี่น้อง ฟ้าฝนเฮาบ่ฮู้นำมัน บางเทื่อคำมามันคิดอยากตกมันก็ตกพุ่นตกอยู่พุ่น วงเวียนอ้อมไปนี่แล้วเออวงเวียนตกอ้อมไปนี่นะครับบ่ถือมองนี้ครับ แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าขาดอีกบอกเด้อ อันให้ถามเด้อสิบอกวิธีว่าซั่นโอ้บ่ต้องให้ถามครับรุ่นนี้ ถ้าเสียดบ่ให้ขาดมันก็เฮ็ดได้เบิดล่ะครับ บ่ต้องให้ถามผู้ใดดอกครับถามให้เรานี่ ที่บอกว่าถ้าขาดอีก ถ้าขาดอีกบอกเด้อเออให้ถามเด้อเดี๋ยวสิบอกวิธีเอิ้น โอ้บ่ต้องถามให้หรอกครับมีวิธีอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> เพียงแต่ว่าเออมันบ่แม่นหน้าที่ของเราครับหน้าที่ของเราคือถมนะครับแค่นั้น บ่ดูครับคันบ่ คันถนนขาดแก้ปัญหาบ่ได้ก็โอ้รับเหมาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ดอกครับ
คือเราบ่าวเอ้ย
โอ้แผนกวัดถนน
ไปอยู่ไหนอ่ะ จะไปไก่ข้องเขาซื้อ
ปูให้หนาเติบเลยครับนี่ปูอย่างหนาเลยเด้อนี่ เบิ่ง โอ้เราดันไปใส่อีกแล้วเรา เดี๋ยวเราก็ต้อมหน้าต้อมหลังลูบหลังแล้วก็บดมันก็สวยส่วนตัวบัดนี้ ก็ ภายในอีก น่าจะอีกสองมื้อบ่เกินสามมื้อนี่แหละครับ น่าจะได้ม้วนสาดเลยเราเช็คบิล ที่จริงถ้ามันฝนบ่ตกก็เฮ็ดบ่กี่มื้อมันก็แล้วครับอันนี้ฝนตกมันก็ได้จอดแหน่หยังแหน่ครับ บางทีก็เฮ็ดแค่ ผู้ละสองสองสามเที่ยวก็ฝนตกก็จอดจั่งซี้ครับมันก็เลยเละเลนคือจั่งเห็นล่ะครับ ถ้าได้เฮ็ดเต็มเต็มมื้อแหน่ก็มันบ่หลายมื้อครับบ่หลายมื้อก็แล้ว แต่ว่านี่ที่ว่าเบิ่งโดนโดนมานี่มันก็ มันก็โดนอยู่ครับเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่เนาะช่วงหว่างหนึ่งนี่ก็ฝนตกทุกมื้อก็จอดแหน่นอนแหน่บ่ได้เฮ็ด มันก็เลยเบิ่งคือโดนครับ มื้อใดได้เฮ็ดก็ได้นิดหน่อยก็ฝนมาก็จอดอีกพี่น้อง ถ้าได้เฮ็ดเต็มมื้อจั่งซี้มันก็บ่กี่มื้อก็น่าสิ เรียบร้อยครับอ่ะเริ่มปูลูกรังกันแล้วครับพี่น้อง โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ